ตอนนี้ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณจากการที่ไวรัสเริ่มแทรกซึมเข้าไปสู่ระบบหายใจและปอด ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สำคัญของอาคิโอเลยนะปาลิน
ตอนนี้ฉันกลัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เมื่อโรค COVID-19 ได้มาระบาดซ้ำเติมให้ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่มีค่าอะไรเลยในเวลานี้ ฉันอาจกำลังเกลียดตัวเองในเวลานี้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่า เราจะเดินทางมาถึงจุดนี้ ฉันเคยคิดว่าการที่เราได้ดูแลคนที่เรารักอย่างใกล้ชิดนั้น คือความอบอุ่น ปลอดภัย แต่ตอนนี้การที่เราต้องทำตัวเหินห่าง ห่างไกลจากคนที่เรารัก นั่นกลับเป็นสิ่งที่ต้องทำ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากกันและกัน
離れ離れ今距離を置くこと、受け入れ合うことが人生だって。今一人でいられるからこそこのつながり見届けられる。ただ待ち望んだ未来が来るかはわからない。そうだろう、
อาคิโอะ
そうだろう。
この曲を完成させたんだね。